อ่ะพาน้องไปลูกไป ตอนนี้ก็ต้องให้เด็กๆสองตัวเดินคู่กันทุกวัน
พี่ล้นไม่เล่นด้วยเลย วิ่งเล่นกับบาลองก็ได้
ครับ
ดมได้ดมได้ดมได้โอเคดมเบาๆเก่งมากพี่ล้นพี่ล้นเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
ลง เก่งครับ
เก่งมากเก่งมาก
น้อง
น้องน้องน้อง
มันก็เลยมองว่าเขาเบาเบาไม่ได้เบาเพราะบางทีเจ้าของไม่ฝึก เฮ้ยอันนั้นไม่ใช่เพื่อน
ไม่ใช่เพื่อน
เราจะเล่นตลอดเวลาไม่ได้นะ
อ่ะโดนชาร์จพลังงั้นก็ไปเลยปล่อยเลย ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวไม่ไม่
ล้นปะดมน้อง
ดมน้องดมน้องล้นล้นล้น
ดมน้อง ดมน้อง ดมน้อง
ห่อหมกใจเย็นๆลูกห่อหมก
น้อง
พี่ล้นดูสิพี่ล้นดูน้องลูกไม่เอาพี่ล้นพี่ล้น
น้องลูก ไม่ไม่ สงสารน้อง ได้หมากลับมาหนึ่งตัว ชื่ออะไรนะ ห่อหมก จะเปลี่ยนชื่อไหม เป็นบุญเหลือไหม บุญเหลือ โอ้โห มีเด็กได้กลับบ้านแล้ว
เด็กกลับบ้านหนึ่งอัตรา ยังไม่รู้หรอกจะไปเจออะไรที่บ้านตอนเนี้ย
พลอย อ่ะอ่ะอ่ะโอเค
ล้นล้นไม่เอา
ร้อนไม่เอา มาลองมามามา มาลองมา มา เก่งมาก บาลอง เก่งมาก ที่จะทำให้เรียกชื่อแล้วแบบมันมองหน้าเราอะเพราะมันยังไม่ค่อยรู้ชื่อมัน บาลองเก่งมาก เก่งมาก บาลองเก่งมากเฮ้ยเริ่มหันเองแล้วอะ Good boy บาลองเก่งมากอุ๊ยเก่งจังเลยลูกเริ่มรู้ชื่อแล้ว
นั่งลง
นั่งคอย
ร้อน
คอย คอย
ร้อนเจอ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 
ไม่ไม่ไม่คอย
เจอเจอ เก่งมากครับเจอเจอ
บ่นแล้วบ่น บ่น
เออ เจอเจอ
ไม่ไม่ร้องห้ามบ่นด้วย
เก่งครับ
ห้ามบ่น ของหนูก็มีอะไก่โอกอะมองน้องอยู่นั่นน่ะ อะดูงอน ดูดูไม่มองเฮ้ยนี่นี่เอาเอามีมีแยกเคี้ยวดูดู ดูดูทำหน้า ดูทำหน้า งอนอะไรอะลูก อันนี้เล่นกันนี่ นี่เล่นกันไม่เอา เล่นกันเออ เอออารมณ์ดีนะ ของหนูก็มีนะลูก น้องได้หนูก็ได้เหมือนกันเลย
เนี่ยอยากเล่นกับน้องแหละเก๊ก น้องก็อยากเล่นด้วยมองใหญ่เลย พี่บอลมาเล่นบอลกับหนูไหม เนี่ยนางอะชอบล้น ก็ดีแล้วแหละ หนูจะหมั่นเคี้ยวลูกบอลขนาดนี้ไม่ได้นะลูก ทำเป็นเก่าทำเป็นเก่า จับ ทุบเขาให้ โอ้โหหนุกเขาแหละ ที่สนุกได้ขนาดนี้เพราะว่าณตอนนี้นะคะ บาลองถูก อันตี้ยืมตัวไปถ่ายรูปเรียบร้อยแล้ว บุโรเล่มีความสุข เพราะรู้สึกว่าได้อยู่ตัวเดียว ร้อน ร้อน เล่นเมา อึบไป โอ้โห
นี่สิ โอ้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 
กระลอกนะ
ไอ้ไอ้นี่อยู่ใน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 คอก
หงไป
โอ้ยร้ายแรงเลยนี่
นี่ก็อยู่ของมัน
ร้อนร้อนร้อน
แล้วอีบาลองนี่แม่งกระโดดใส่ก็ไม่หยุดอ่ะ
ดูมือใครทำ
เฮ้ยเลือดหูแม่งก็ออกเลย แม่งตรงหู
ใครทำนี่เดี๋ยวต้องไปทำแผลให้น้องใครทำ แล้วมาเรียกอีกได้ไงใครทำ ใครทำดมดม ใครทำแบบนี้ ใครทำ แกอีก ไม่รู้เรื่องแกก็ไม่ได้ ไม่ได้เลย พุ่งอย่างนี้ได้ไง ไม่ได้ หนูไม่ผิดนะล้น แต่หนูก็ไม่ควรจะห่วงมามีเกินไปนะ มานี่ คู่เลย แผลนี้ต้องเย็บนะ เฮ้ย มาเลยทั้งคู่ ไม่ต้องมองหน้าค่ะ ไม่ต้องมองหน้า ถ้าไม่ดีกันเนี่ยเดี๋ยวจะให้นั่งอย่างเงี้ย ชั่วโมงหนึ่งทั้งคู่เลย หืมดีไหม อ่าไหนดูดิ ดูดิจะกัดกันไหม ดูดิ กัดไหม กัดไหม กัดอีกไหม กัดอีกไหม เอาไหม กัดไปเลยไหม เอาเปล่า ดีกันแล้วเหรอ ดีกันยัง กัดน้องไหม กัดไหม กัดน้องไหม เอาไหม สภาพ
เอ็นบอกหูฉีกเลยเหรอ
ตั้งแต่เมื่อวานเล่าเป็นแผลเฉยๆ นี่ก็ใช่เล่น วันนี้มันกัดตีนล้นล้นเลยโกรธ วันนี้นี่เริ่มก่อน เมื่อวานนี้นี่เริ่มก่อน
เทียมกันแล้วตอนเนี้ย เออ
โดนละ
อย่ามากัดนะ
เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวจะให้ผูกทั้งวันเลยคู่เนี้ย
เออ
อยู่ด้วยกันทั้งวันไปเลยนะ อืม แม่ได้เลือดทีนอนด้วยกันได้ดีเดย์เลยวะ ว่าไงหมูหัน ดูดิ เดินผ่านกันได้ดีเดย์เลย บาลองอย่าขึ้นเตียงล้นนะ ทีละสเต็ปนะ โอ้ล้นเก่งลูกเก่ง
รอนเก่งมาก
มีการมองบาลองแบบหวงหวงแต่ไม่ขู่อ่ะ เธอเห็นไหมเมื่อกี้
น่ารักอ่ะ
มีอารมณ์
โอ้เก่ง
เขาเรียกอะไรมีสติขึ้นเยอะละ
เก่งจังเล
เก่งจังเลย
ย
โอ้แผลมามีคุมละเนี่ย แผลมามีคุมละ ล้น
เก่งอ่ะ
บาลองมันก็รักล้นนะจริงๆแล้ว
มาก วิ่งเล่นก็วิ่งอยู่แต่กับล้น
อืม ดีดีดี คิดถูกแล้วที่รับหนูมา หืม หน้าเหมือนลีโลสติทเลย
เพราะหนูหนังเหนียว
เออเนี่ยโคตรเหนียวเลย นาง นางแอบดูป๊าป๊าทำแผล
ใครทำหมามีหืมใครทำใครทำหมามีหืมใครทำหนูปะใช่ไหม
แอบมองแหละ แอบมองป๊าป๊าทำแผลแหละ
อุ้ยดูดิพอมันมันเอาหน้ามาวาง
เออ เกยเกย
อืม อีสองตัวแอบมองหมามีทำแผลเหรอเนี่ย
เออคนละฝั่ง
มองกันคนละฝั่งเลย ทำแผลขณะที่พ่อทำแผลไอตัวดีแม่ง ขอบคุณนะ เก่งมากเลย Morning ค่ะทุกคน เช้านี้ก็ เด็กๆก็ดีขึ้นเยอะเลย บุญล้นก็ดมบาลอง ดมหน้าเลยนะ บาลองก็ไม่ค่อยหาเรื่องอยู่ละ ถ้าเขาไม่มาหาเรื่องก่อน
อาฉี่เหรอลูก
เช้านี้มือก็บวมเป่งเลยอะ บวมแบบขยับไม่ได้เลยอะ ปวดมาก น้องขาสั้นลูกคอยน้องด้วย เดี๋ยวน้องเหนื่อยมากนะ
ลองคอยพี่ครับ
พี่ฉี่อยู่ลูก หาของเล่นเหรอ เมื่อกี้นางไปค้นของ แล้วนางก็เอาลูกไม้มาตั้งเนี่ย ให้บาลองดู อ๋อ เด็ก เด็กก็ไม่ เอ๊ะ เอ๊ะ
ลอง
เก่งมาก เนี่ย เนี่ย หนูวิ่งอย่างเงี้ย พี่ล้นไม่ชอบ รู้ไหม
ไม่เอา
แต่ล้นเขาก็อดทนเยอะขึ้นเลยอะ เก่งมากคุณล้น
น้องนะมีน้อง
ป้าปล่อยแล้วนะ ดูน้องนะ คอยให้บาลองล้างเท้าก่อนนะ บาลองเก่งมาก คุณล้นก็เก่งที่รอน้องลูก บาลองเก่งมาก
เห็นน้ำไม่ได้
เออ บาลองดูชอบน้ำ อ่ะ ร้อน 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 มี มี มีแอบมองหน้าน้อง
รถมานี่
มีเกียรติน้ำ
ก็จากที่ทุกคนเห็นนะคะ ตอนนี้บุญล้นกับบาลองก็ไม่ทะเลาะกันอีกแล้ว ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่หม่ามี้ก็สามารถปล่อยให้ทั้งสองตัวอยู่ใกล้ๆกันได้แบบสบายใจ สรุปแล้วเหตุการณ์จบลงได้ด้วยดี ก็ต้องถือว่าแผลนี้คุ้มจริงๆเลยเจ้าบุญล้น เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ